นี่สไตล์ชาวเหนือนะ มีคางเรียบร้อยอย่างนี้ด้วย อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอออะไรฮะ
ขอเบียร์ค่ะขอเบียร์ค่ะขอเบียร์ค่ะ
อะไรอ่ะ
ขอเบียร์ค่ะ
ขอเบียร์
มาเดี๋ยวเมื่อกี้เอาเบียร์ราดหนูขอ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 
เฮ้ย โอ้โห เออ
เอาอีกไหม
เออ เอาอีกไหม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 
คุณ
ฮะ ฮะเอาอีกไหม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 ฮะเอาอีกไหมเอาอีกไหม
ขอขอเจ้าหน้าที่
หลายคนบอกมันต้องอย่างนี้นี่นะครับเทรนตอนนี้เนี่ยกำลังมาแรงครับศิลปินหลายคนเนี่ยหวาดกลัวไปตามๆกันนะครับโดยจะเป็นการขึ้นไปแย่งไมค์ศิลปินนักร้องบ้างนะครับขึ้นเอาเงินไปปาใส่หน้าบ้างแล้วก็ล่าสุดนะครับขึ้นไปตบบ้องหูตบ กกหูนักร้องก็คือพี่เอสจิรากรปรากฏว่าหลายคนก็ตั้งคำถามถึงความปลอดภัยของศิลปินครับนี่ครับล่าสุดครับจ๊ะนงผณีมหาไทยหรือว่าพี่จ๊ะอาสยามนะครับพี่จ๊ะโพสต์คลิปครับเป็นคลิปสิบปีที่แล้วได้เลยครับบอกตั้งแต่เข้า อาร์ เอส ปีแรกๆเลยพี่จ๊ะบอกพี่จ๊ะบอกว่าเหตุการณ์เนี้ย มีอยู่ว่าก่อนที่ตนเองเนี่ยจะขึ้นคอนเสิร์ตมีพี่ๆวงที่เล่นก่อน เตือนบอกว่าน้องจ๊ะตอนขึ้นไปเล่นเนี่ยให้ระวังวัยรุ่นกลุ่มข้างหน้าให้ดีนะเขาเอาเบียร์สาดทุกคนเลยอ่ะเออพี่จ๊ะก็บอกว่าเราก็ตอบพี่เขาไปว่าโอเคสบายมากเดี๋ยวหนูพูดให้เขาหยุดเอง พอวงของพี่จ๊ะขึ้นไปเล่นครับก่อนที่พี่จ๊ะจะขึ้นแดนเซอร์ของพี่จ๊ะก็เล่นเปิดวงกันไปก่อนก็โดนผู้ชายคนที่อยู่หน้าเวทีนี้สาดเบียร์ใส่แดนเซอร์จริงๆ พี่จ๊ะบอกว่ายืนอยู่ข้างเวทีเนี่ยก็นึกในใจแล้วแหละว่าจะสาดทำไมวะเนี่ย พอถึงคิวพี่จ๊ะขึ้นเท่านั้นแหละครับก่อนที่จะมีการลงคลิปนี้ พูดใส่ไมค์เตือนเขาประมาณสามรอบพี่จ๊ะบอกว่าให้หยุด ไม่น่ารักนะทำแบบนี้ จนเกิดเหตุการณ์อย่างคลิปที่เห็นนี้ครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็โดนพี่ๆสหหิ้วไปเลยครับ
เอาเสียงเอาเสียงเอาคางอะคางเซ็กซี่มีว่าจัดหนักๆเลยดิ
ไอ้กลุ่มนี้กลุ่มนี้อย่าเล่นนะคะอย่าเล่นนะคะ
ทำทำไมฮะ
กูคิดจริง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงคิดไม่ได้หรอกเมียมันทั้งนั้นเลยนะที่ยืนยืนอยู่นะโอ้
ไม่เป็นไร
อะไร
ถือว่าเป็นผัวของพวกเรา
เฮ้ย ไหนไหนคางคางเซ็กซี่หน่อยดิ
ขอคางแบบเรียบร้อย
คางเรียบร้อยเหรอ
คนเหนือเนี่ย
เออ
ส่วนมากเขาเป็นคนขี้เอา
พี่ไอ พี่ไอ โอ้โหพี่ไอว่า
เออ
พี่เอา
เออขอโทษเจ้า
โอ้โห
ขอคางแบบเรียบร้อยแบบชาวเหนือ
ไม่ทันแล้วอีนี่ ขอดูหน่อยฮะ คางเนิบๆโอ้โห คางเรียบร้อยอันนี้สไตล์ชาวเหนือนะ มีคางเรียบร้อยอย่างนี้ด้วย อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอออะไรฮะ
ขอเบียร์ค่ะขอเบียร์ค่ะขอเบียร์ค่ะ
อะไรอ่ะ
ขอเบียร์ค่ะ
ขอเบียร์
มาเดี๋ยวเมื่อกี้เอาเบียร์ราดหนูขอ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 
เฮ้ย โอ้โห เออ
เอาอีกไหม
เออ เอาอีกไหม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 
คุณ คุณ
ฮะ ฮะเอาอีกไหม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 เอาเอาอีกไหมเอาอีกไหม
ขอขอเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะตั้งแต่ตั้งแต่ขึ้นมาแล้วสาดตลอดเลย
เอาอีกไหม
น่าเกลียดมาก
เออเอาอีกไหม
เออ ขอเสียงโอ้โหให้หน่อยสิคะ
เออ อะไรนะ
บอกเลยว่าถ้ามีคุณอย่างนี้อยู่
ฮะ
คอนเสิร์ตเราจะเลิกทันที
อ่า เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาสิ เออ
เออ
นะ อย่าให้คอนเสิร์ตก่อยที่รักค่ะ
ฮะ
นี่ อันนี้ถ้าเทียบกับสิบปีที่แล้วก็ถือว่าหนักนะครับถ้าสาดเบียร์แบบนี้เนี่ย แต่ถ้าสมัยนี้เนี่ยถึงขั้นขึ้นมาเวทีแล้วมาทำร้ายร่างกายนักร้องเนี่ยมันหนักจริงๆที่พี่อย่างที่พี่เอ๊ะโดนแล้วก็บาดเจ็บนะครับคุณผู้ชมครับพี่เอ๊ะเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรฟกช้ำหนักแต่มีผลกับการได้ยินด้วย ที่พี่เอ๊ะออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนี่อันตรายมากครับอันนี้เจอพี่จ๊ะนะครับแน่จริงเล่นกับรุ่นใหญ่พี่เสกโลโซกล้าไหมครับนี่หลายคนบอก ลองกับพี่เสกหน่อยนะครับก็ขึ้นไปต่อยเขาผมก็ว่าน่าจะ โดนมาหลายหมัดสวนกลับมาอย่างแน่นอนครับผมว่าไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะครับแต่เตือนไว้เตือนไว้นะครับทำไมถึงไม่เกิดขึ้นกับศิลปินระดับนั้นแต่เกิดขึ้นกับเนี่ยครับพี่เอ๊ะแบบนี้เนี่ยผู้หญิงศิลปินผู้หญิงแบบนี้จะโดนแบบนี้ครับ